อ่า
สวัสดีครับหนุ่มพังงาครับ
ครับ สวัสดีครับ หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงครับเราคิดว่าเกมในไฟต์นี้จะจบแบบที่เราทุกคนได้เห็นกันหรือเปล่าครับ
ก็ไม่คิดครับผม เพราะผมคิดว่าเขาจะเป็นมวยถอยแล้วก็วิ่งหนีอะไรประมาณนั้นครับแต่วันนี้เขาคือมาตั้งหลักเขาก็ไม่หนีครับ
อือฮึ อืมเขาก็มีจังหวะบวกจังหวะแรกกับเรา
ครับผม ครับ
ก็คือเราตอนแรกเราคิดว่าเขาคงจะมาฝีมือว่าเนอะ
ใช่ครับ
จะมาต่อยฝีมือ
ครับ
แล้วคิดว่ามันจะจบแบบน็อกเอาท์เลยรับสามแสนห้าห้าหมื่นบาทนี้ป่ะ
ก็น้อยครับที่ผมไม่ไม่ไม่คิดครับ เพราะคือเหมือนที่ว่าเขามวยฝีมือครับ
อือฮึ
เขา
อือฮึ
วิ่งวิ่งไปวิ่งมา มันโอกาสชนะน็อกยากอยู่แล้วครับ
รู้สึกว่าเกมการชกนี่เขาจะเน้นไปที่การเตะขาครับที่แกเตะขาเจ็บไหม
ครับผม ใช่ครับ ครับเตะขาเจ็บเจ็บครับ
ฮะเจ็บเหรอ
เจ็บครับ หน้าแข้งผมบวม
อืม อ๋อเหรอ
<laughs> ครับ
แล้วจังหวะที่เราแตกครับเป็นไงครับ
จังหวะที่แตกน่าจะโดนหมัดครับ ไม่ได้โดนศอก ก็ต่อยหมัดครับ
อ๋อโดน อ๋อโดนหมัดแล้วนวมมันเหมือนมันนวมมันเล็กอะเนาะ
ครับ ครับแผลแผลเก่าด้วยครับแผลเก่าปิดครับ
อ๋อแผลเก่าด้วย สี่รวมโดนไปเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
สี่รวมแล้วโดนไปกี่เข็มครับโดนไปกี่เข็ม
สี่เข็มครับ
อ๋อสี่เข็ม
ครับ
ถามเฉพาะเลยสิริรวม
อ่าสี่รวม <laughs> สิวสิวนะสี่เข็มนี่
<laughs>
ครับสบายครับ
สิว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 
รอบที่แล้ว สามสิบสี่เข็มครับ <laughs> รอบครับจิ๊บจิ๊บครับรอบนี้
โอ้โหอันนี้จิ๊บจิ๊บนะ
อืมสำหรับไฟล์นี้เรารับโบนัสมาสามแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ไฟล์ก่อนหน้านึงแล้วเราเราชกมาแล้วประมาณถ้ารวมทั้งหมดสามไฟล์
สามไฟครับ
รับทั้งสามไฟล์เลยป่ะครับ
ครับผม
เป็นไงครับเป็นเงินตอนนี้
ก็หลายแสนนะครับคือ
หลายแสน
ประมาณทักเก้าแสนได้เก้าแสนกว่ารวมหักหักเบ็ดเสร็จ
อ่าเออ อ๋อมัน
ล้าน
เป็นล้านเลยครับ
หักหักนู่นหัก
ครับ
รู้สึกทีมงานบอกล้านแล้วนะ
นี่
ครับ
อ๋อ
เออแล้วแล้วเป็นไงครับตอนนี้เราได้เรียกว่าได้โบนัสจากในวันเนี่ยรวมเป็นล้านแล้วเออรู้สึกเราจะมีหนี้
มีครับของพ่อของแม่ครับ ธกสครับ
ล้านหนึ่งนี่ปิดได้ยังครับ
ไฟนี้ปิดได้ครับ
อืม
เพราะมันเหลืออยู่ประมาณสองแสนครับ
อ๋อ
รอบนี้
อืมก็จะเหลือ
ก็เป็น
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปปิดนะครับ ถ้าได้
อืมอืม
เป็นไทยแล้วนะ
ครับ
<laughs>
แล้วหลังจากนี้เป็นไงครับเราตั้งเป้าเกี่ยวกับรายการวันลุมพินีอย่างไรบ้างครับ
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
ตั้งใจคือรู้หน้าที่รู้ตัวเอง ตั้งใจสู้จนกว่าร่างกายจะไม่ไหวครับ
อืมนี่เป็นการตั้งใจของเราเลยปณิธาน
ใช่ครับ
ของเราเลย
ผมจะสู้สู้และตั้งใจทุกไฟครับผม
ในไฟล์เนี้ยก็คือเราก็ได้โบนัสแล้วก็สามารถที่จะปิดหนี้
ครับ
ที่เรามีอยู่นะฮะได้หมด
ครับผม ครับ
มันปิดหมดเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าไฟล์หน้าเราจะยังได้โบนัสอีกไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อือฮึ
แต่ถ้าได้ก็ดีครับผมผมพอได้เก็บเอาไว้สร้างเนื้อสร้างเนื้อสร้างตัวครับผม
ครับ พี่นึกว่าเราปิดหนี้แล้วจะไม่เอาแล้ว
<laughs> ถ้าถ้าได้ก็เอาครับ
ครับหวังว่าเราคงจะได้เห็นโบนัสจาก หนุ่มพังงาบ่อยๆนะครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์ติดตามเชียร์เราอยู่บ้างครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยครับ พี่น้องแฟนมวยทุกคน ที่ให้กำลังใจผมและฝากเชียร์ผม ครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับโรงแรมสี่พันวาภูเก็ตครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ